ปลาแดก ใส่ลำข่า ใส่ตะไคร้พี่น้องเอ้ย ใส่บักขามเปียก ตอนปลาแดก มันพันกับผักอีเลิศอะ ใบบักนาวอ่อน พี่น้องเอ้ย ยำบักถั่วแฮ กินกับใบบักนาว ผักอีเลิศ ต้องเลือกเอาหมากอ่อนๆ นี่เด้อ มันค่อยตำแซ่บ หมากแก่มันหยาบ ใส่บักขามเปียกหลายๆ ให้มันส้มๆ ปลาแดก